สวัสดีค่ะคุณครูวันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงบ้านตุ่นใต้นะคะขออนุญาตถามชื่อคุณครูค่ะ
คุณครูชื่อครูยานะคะ ชื่อจริงครูวิมลพันธ์จันขาวค่ะ
ครูยาอายุประมาณเท่าไหร่คะ
อายุ 39 ปีค่ะ
อาชีพ
อาชีพเป็นครูกศนซึ่งประจำอยู่ศูนย์กศนตำบลบ้านตุ่นค่ะ
ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับชุมชนบ้านตุ่นใต้นะคะ ข้อแรกศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตุ่นมีความเป็นมาและความสำคัญอย่างไร
ค่ะสำหรับความเป็นมาของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตุ่นเนาะก็เกิดจากการรวมตัวของชุมชนผู้คนในพื้นที่ของหมู่ 1กับหมู่ 7เนาะเขาจะแล้วทีเนี้ยรวมตัวเป็นเกษตรเป็น พื้นฐานก็เป็นเศรษฐกิจเขาทำนาทำไร่อยู่แล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็มีการปลูกพืชไว้กินเองปลูกพืชผักสวนครัว ทีเนี้ยค่ะแล้วก็มีภูมิเดิมของเขาอยู่แล้วอ่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็ทำมาเป็นอาชีพเป็นปลูกผักแล้วทีเนี้ยก็ได้ ส่งรางวัลเข้าประกวดก็ได้รางวัลประกวดในระดับอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ข้อ2นะครับศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตุ่นมีการพัฒนาด้านใดในชุมชนบ้างครับ
ด้านไหนเหรอเพราะว่าตอนแรกเป็นการรวมกลุ่มปลูกผักปลูกพืชผักสวนครัวเฉยๆเนาะพอทีเนี้ยพอมีงบประมาณลงทุนมีหน่วยงานองค์กรหรือว่าภาครัฐเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้ส่งเสริมการพัฒนาต่อยอดจากการปลูกพืชผักสวนครัวมาเป็นการเลี้ยงไก่ไข่การเลี้ยงกบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ข้อ3ภูมิหลังของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตุ่นเป็นอย่างไรและมีการพัฒนาอย่างไร
ภูมิหลังนะคะก็มาจากภูมิปัญญาชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยแล้วก็เอามาสืบทอดเป็นการปลูกผักปลูกไม้แล้วก็เขาไม่ได้ทำพืชผักสวนครัวอย่างเดียวเนาะแต่เขาเป็นการบูรณาการร่วมกันกับ บวรวัดบ้านโรงเรียนรวมตัวกันเพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้ ที่ซึ่งเขา อย่างเช่นบ้านตาเปง บ้านตาเปงบ้านตาแน่นบ้านตาแน่นเนี่ยเขาทำปลูกผักสวนครัวไว้กินเองเขามี การเลี้ยงไก่การเลี้ยงกบในบ่อ ในสระเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็มาพัฒนาต่อยอดซึ่งก็มีหน่วยงานและองค์กรต่างๆเข้าไปให้ความช่วยเหลือ แล้วก็บ้านตาเปงเนี่ยเขาก็เป็นภูมิปัญญาของเขาเองที่เขาทำการจักสานทำ กระบวย แล้วก็ ทำอะไรอะซึ่งผลิตภัณฑ์จากการจักสานไม้ไผ่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เอามาผสมผสานใหม่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ให้เกิดขึ้นกับชุมชน เช่นทำไม้เกาหลังทำกระบวยขายอย่างเงี้ยค่ะเป็นสินค้าของชุมชนในพื้นที่
ข้อ 4 นะคะ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตุ่นในการทำงานมีอุปสรรคใดบ้างและมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
การทำงานและอุปสรรคเหรอ การทำงานนี่ก็คือส่วนใหญ่จะขับเคลื่อนด้วย ผู้มีอายุหน่อย แต่ว่า แล้วก็อุปสรรคในการทำงานก็คือในวัยแรงงานก็ต้องออกไปทำงานหรือประกอบอาชีพนอกพื้นที่ไม่ได้มีเวลาอยู่ในพื้นที่แล้วก็ศึกษาข้อมูลของชุมชนหรือว่า อาชีพของชุมชนอย่างแท้จริง แต่อุปสรรค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเพราะว่าในศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านตุ่นใต้เนี่ยเขามีศูนย์3วัยซึ่งจะพบกันในวันอาทิตย์ซึ่งจะนำผู้ใหญ่วัยเด็กวัยทำงาน วัยผู้ใหญ่ก็หมายถึงว่าวัยผู้สูงอายุเนี่ยนะวัยเด็กวัยทำงานมารวมตัวกันแล้วก็เกิดการกระบวนการเรียนรู้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อไม่ให้วัฒนธรรมหรือว่าภูมิปัญญาเนี่ยมันสืบหายไป
ต่อไปข้อ 6 นะครับ การทำงานของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงชาวบ้านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ชาวบ้านมีความคิดเห็นอย่างไรชาวบ้านความจริงคนชาวบ้านอ่ะชอบนะเพราะว่าเป็นการรวมกลุ่มของเกษตรที่นำผลิตภัณฑ์และผลผลิตที่เขาทำที่บ้านอ่ะแล้วมาขายเกิดเป็นตลาดนัดชุมชนขึ้น ก่อนหน้านั้นอ่ะจะมีตลาดนัดทุกวันรู้สึกจะทุกวันศุกร์นี่แหละเนาะที่เอามาขายผลผลิตของแต่ละคนอ่ะทำมาทำขายที่ตลาดและในลานชุมชนหน้าวัดอะค่ะ เพราะว่าทุกคนต่างได้ผลประโยชน์พร้อมกัน
ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงส่งผลต่อความสุขของคนในชุมชนบ้านตุ่นใต้อย่างไรบ้างคะ
ชุมชนบ้านตุ่นใต้เป็นชุมชนที่อยู่ด้วยกันแบบฉันพี่ฉันน้องส่งผลให้อย่างไรก็คือว่า ส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้นรายได้ทั้งในที่นี้หมายถึงว่ารายได้เสริมจากการ ทำเกษตรทำไร่ทำนาแล้วก็สร้างผลผลิตให้ตัวเองทำให้ ครอบครัวมีเงินเก็บมีเงินออมรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ มีการสร้างบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็มีกลุ่มออมเงินของเครดิตยูเนียนบ้านตุ่นใต้ซึ่ง ก็มีน่าจะหลายแสนอยู่นะคะ
วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับชุมชนบ้านตุ่นใต้ค่ะ
ค่ะ